อีที่สบทสวดที่13ถึง21่สิบเสิบทสวดธรรมบทสา,าสวัส <c oughs> อัตตาเหวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทวะคันทพโณมารสหธพรมุนาชิตังอัปปชิตังกะย,ยิราตัถารูปัสสชันตุโน สิบสี่บวสวัเกาสาปุตตะโสณพาเสตามิทางเตนะพระเขาวาตาชาหนาตาปัสสตาอารหาตาสัมมาสัมพุทธเถนะเอธะตุม,มิตุมเหมาอะนุส,สะเวนะมาปรัมมะปารายามาอิติกิรายามาปิตากะสัมปทาเนนะมาตักะเหตุมานายะฆะเหนะมาอากาพระปริวิตะเกนะมาทิ นิณิชานักขันติยามาพภะ,พะรูปตายะมาสมาโนโนคุรุยะถาตุเมเหอัตนาวรัชานายาธาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวชาอิเมธมาวินยูระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐาตุเมเหปัชปัชายะ หยียาเหายาียาตุมเหอัต,ตนาวะช,ชาในเายาีถธาอิเมธามากุศลาอิเมธามาอนัวัชชอิเมธามาเวีญนยุปสัสไธเมธามาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตตันติคตัตุเมเหอุปสัมปัชะวิหะรายาธาตีสิบห้าบทสวดอุป,ปัฏนียสูตร อุปนิยติชีวธตมะประมายุงชารูปะใน,นีตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณีปิขมาโนปุญญาเนกะยิราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธมะประมายังชารูปะนีตัสสนะสันติตานาเอตังพะยังมรณีปิขมาโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโข โยทะกาเยณสังยโมวาจายะปุทะเจตสาตังตสะเปตัสสุขายะโหติยังชีวามาโนปัก,กรุติปุญญธรรมโมเวระคติธรรมมจารีธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณนทุกขติงคัตติธรรมมจารีสเปสังขารานิจติยะา ปัญญายปัสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายปัสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานตาติยะธาปัญญายปัสติอัฏฐนิพินทติทุเขเอสามะโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอัปปนกะชาดก อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอะโหตักิกาเอตันยาวัเมทวีตังคันไหยะอปันนกังพาหุเวสารนังยันติปปะพตานิวนานิจะอารามะรุกขเจตยามนุสย์พยะตัตชิตาเนสังโฆสารนังเขมังเนตังสารนามุตตามังเนตังสารนักมาขมะสปารุขาปมุจจะติ โยจะพุทธ er ันจะธรรมะจะสังฆ nah ันจะสารนังคโตจะตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติทุกขังทุกขัสมมปาทางทุกขัสสะจะอติกรมังอริยันจะอัตถังขีกลางทุกขูปัสสะมคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตะมังเอตังสารณะมหามะสสะปะทะปามุจจติ ิบเจ็ดบทสวดพัดเทกรัตคาถาอติตังนานาวะคาไมยานปฏิกังเขอานาคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัถถีตัมปะฮินันตังอปปตันจะอนาคาตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปนานละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิงรังอสังขปังตังวิธานมะนุปรูหฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งเงีย้ยเงี้ยไม่ก่อนแคน่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งๆให้ปลุกพวงเถิดอธิวกิจจะมาตัดปังโกชัญญามารณนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮิโนสังขารันเตนะมหาเสนนมามัจุนาเพราะว่าความบาดเพียนกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตามะตันทิตังตังวีพัทเทการัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนีตีพระมุนีผู้สงบ จอมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เข็ดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แล 18. บปสวดอภินหาปเจจเวคณะปาฐะชะราธรรมโมมหิชะรังอนาตีิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรมโมมหิพยาธมมยาิงอนาตตโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราณาธรรมโมมหิมารณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรมสะโคมหิกรมทายาโทกมโย,ย,ยนิกรมปพันโทกามาปฏิสร,รโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกามังคาริสามีกาลยานังวาปาปะกังวาตัสทายา,าโทภวิสามีเราทำกรรมมันไดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาธ คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปเจเวกิตาพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเสิบอน19บทสวดเทว,วตาอุยยโยชนะคาถา สุขปาตาจะนิทุกขาภยาปัตาจจนิภยาโสกปัตาจจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนยตาวตาจะอามเฮสัมพทางบุญญาสัมพาทางสเพเทวานุโมทันตุสัพปะสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัตธายาชีหลังหลักขั้นตุสัพปทาภาวนาภิรตาหุตุขะชันตุเทวตาคตา สัพเพพุธ,ธาพระลัปตาปัจเจกานันจะย,ยังพรังอรหันตานันจะเตชินะรักขัางปันธามิสราโซยี่สิบปเทวตาปฏิทานคาถาท่านธรรมยังปฏิทานาคาทาโยพนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธานีน่าผวาตุปุชิตาโสทิงกรเตธาวิหารมันเถรเทราจัมัชฌานวการจัมบิโวสารามิกาจานาปฏิภุปสกกาขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัพปานาภูตาสุกิตาภวตุเต ชาลาผู้ชายเยปิจัตตาซัมภาวะสร้างเซถาาตาท่าโมวปาติกานิยานิการธรรมว่านังปฏิจเตสัพเพปิทุกขษาสัลรนถุสร้างขยังตาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมะตราชบุคลาสร้างโคโหตุสัมโควาอัธยาจาริตายาจาอัมเภรักขตุสัตธรโมสัพเพปิธรรมจาริโนพูดจริงสร้างภาปุนนยมาธรรมเมริยาปเวทเต 21. ่สบทสวดสรพพปฏิทานะคะถาทัานธรรมยังปฏิทานคาทโยพันามาเซอุญญาสิธานิกะตัสยา,านาันยานิกตานิเมเตสัญจาพาคิโนโหตุสัตตานันตะปาปะมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะมไมหังมาตาปิตาทายโย ทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอันเยมมัชตะเวริโนสตาติทันติโลกัสมิงเสเตภุมมาจัตุโยนิกาปัญเจกาจัตุโวการาสังสารันตาพระวาพะเวชาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังลปะชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุง มายาทินนาณปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัเพสตาสนาหุตุอเวราสุข,ขาชีวิโนเขมะปะทำจะบปับปนตุเตสาสาส,าสิทธะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายที่อื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภบน้อยและภูบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของขา้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของขา้าพเจ้านี้ขอเทพเจ้าขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขา้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดแ,และจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเ,เร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์งแห่งการบูชาพาระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดปอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระเก่งแปยดีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญานสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3มสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระผลิ์และขามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงส,าสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเทินสาธุสาธุสาธุ